ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ มาลาดหนูนานะครับเป็นแปลงข้าวเขียวปนเหลืองนะครับข้าวกำลังเกือบได้ดีเกี่ยวแล้ว แต่ก็เดินมาสักพักเจอแล้วครับนี่ครับเป็นขุยหนูนะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวดักหนูก่อนครับ ใส่บ่วงครับ หนูตรงนี้นะครับ ปากปูหนึ่งอัน นะครับมันจะมีทางเดินมาตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ครับผมเราก็ดักตรงนี้เป็นจำนวนสองหลังนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่หมายกันต่อไปเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาเจอมาดูเจออีกรูนึงนะครับ เนื่องจากฝนมันตกนะครับมันเลยเปียกขุยเลยไม่ดูสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดักกัน ครับเราก็ได้ดักตรงนี้ไว้ประมาณเจ็ดแปดหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินดู ต่อไปนะครับนี่ผมเห็นทางเลอะๆไหมครับตรงนี้ทางเลอะๆนะครับ นี่เป็นทางเดินหนูนะอ่าเดี๋ยวเราดักตรงนี้กักไว้สักสองอันครับ ครับผมนี่ครับเรามาเจอหนูฝูงครับ นี่หนึ่งรู หนึ่งรูนะครับ ครับนี่หนึ่งรูหนึ่งรูนะครับ นี่อีกหนึ่งรูและนี่ก็อีกหนึ่งรูนะครับ โอเคเจอหนูฝูงเราต้องดักล้อมครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราได้ล้อมไว้หมดแล้วครับ ดูสิจะไปทางไหนได้นะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับ ก็ดักไปประมาณ ยี่สิบหลังได้ประมาณนั้นครับ พักก่อนครับ ฟ้าจะครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ก็ร้อนมากเลยนะครับ โอเคพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวก็หาหมายต่อไป ครับผมเดี๋ยวเรามาดูโม่งนี้กันครับเป็นบ่อบาดาลเก่านะครับ หญ้ารกหน่อยนะครับ เดินเข้าไปดูว่า มีตัวไหมครับมีรอยตีนให้เราดักมั้งไหมนะครับ เออ เราเดินเข้าไปดูกัน เป็นบ่อบาดาลเก่าครับอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเห็นแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับขุยหนูนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับ โอเคพอได้ดักโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูตรงป่าหญ้าคารกๆตรงนี้นะครับ นะครับภาพเกี่ยวไปแล้วครับบริเวณนี้นะครับ ดูซิว่าจะมีหนูให้เราดักเปล่าเจอกัน ครับผมเดินป่าหญ้าคานี้ไม่เจอรูหนูเลยนะครับ ก็มานั่งพักสักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยหาที่ใหม่ นะครับเติมพลังแป๊บ ครับผมเพิ่มเกลือแร่ในร่างกายหน่อยนะครับเสียเหงื่อเยอะ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมครับผมเดี๋ยวเราก็มาเดินบริเวณนี้ครับ นะครับนาเกี่ยวไปแต่น้ำเยอะนะครับแต่ก็เจอรูหนูไว้หนึ่งรูแล้วครับตรงนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราดักกันก่อนแล้วก็จะเดินไปไกลๆนู้นนะครับมีปลวกอยู่นะครับเดี๋ยวไปหาปลวก ดักตามปลวกนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็ได้ล้อมปลวกนี้ประมาณสิบกว่าหลังเลยนะครับ รอบปลวกไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาหมายต่อไป เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ดักไม่หมดนะครับ ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย เหลือประมาณ เกือบยี่สิบหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับ พักผ่อนนะครับ แล้วสามทุ่มมายามหนู เดี๋ยวเจอกัน ครับผม สวัสดีครับ ก็ได้เวลาออกมายามหนูเนาะ วันนี้ออกไวหน่อยนะครับกลัวฝนตกนะ ปกติต้องออกจากบ้านสามทุ่ม วันนี้ออกจากบ้านประมาณสองทุ่มสิบนาทีกว่าๆนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาถึงจุดแรกที่เราดักหนูนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ทีแรกสิบกว่าหลังนะครับ ดักไกลกว่าเขาเลยนะครับ ไม่ได้สักตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นที่ต่อไป เดี๋ยวเจอกัน แต้มแรกมาแล้วครับ นึกว่าจะมาได้แล้ว หนูแปลงครับ หนูแปลง ฝนมันตกนะครับ นั่งหลบฝนอยู่พักนึงนะครับ แล้วก็มายามสองสามที่แล้วก็บ่วงมันล้มหมดเลยครับ ต้องแต่งบ่วงใหม่ แต่ตอนนี้แต้มแรกปลดล็อกแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมและตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ก็มานะครับ จุดสุดท้ายแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นใหม่เช้าครับบ่วงมันล้มเยอะครับเพิ่งแต่งบ่วงเสร็จนะครับ แล้วก็ขาดไปหนึ่งหลังนะครับ โอเค เช้าเจอกัน ครับ สวัสดียามเช้าครับ ท่านผู้ชม นี่มาถึงที่แรกนะครับ เมื่อคืนไม่ได้ตัว รีบเก็บหนูก่อนนะครับกลัวบ่วงมันขาดนะครับ โอเคสองแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สามครับ หนูแปลงอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่ครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม เช้านี้ก็ได้มาเพิ่มอีกสี่ตัวนะครับเนื่องจากฝนมันตกนะครับ บ่วงมันล้มด้วยนะครับกันนะครับเมื่อคืนสี่ตัว เช้าสี่ตัวแปดตัวก็โหลกว่าแล้วครับ ได้สามร้อยแล้ว ไงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกัน